สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเจนเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักนะคะ ซึ่งคุณต้องรู้นะคะ และเมื่อคุณรู้นะคะ คุณก็ควรที่จะเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะ ได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเองเปลี่ยนจากตัวคุณนะคะ ให้เป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิม คุณก็จะกลายเป็นผู้หญิงที่สวยเก่งฉลาดและมีสมองนะคะ เพื่อนๆสำหรับเรื่องราววันนี้นะคะ เป็น เรื่องหนึ่งนะคะที่คุณต้องรู้หากถ้าคุณมีความรักระยะทางไกลนะคะ มีความรักบนโลกออนไลน์นะคะ สิ่งหนึ่งนะคะที่ผู้ชายส่วนใหญ่ใช้ทดสอบคุณนะคะ ก็คือ อารมณ์ค่ะเพื่อนๆ เขาจะทดสอบคุณทางด้านอารมณ์นะคะ และแน่นอนค่ะเพื่อนๆ ผู้ชายแต่ละคนนิสัยไม่เหมือนกัน นิสัยแตกต่างกันนะคะ และวิธีการเขาก็ ใช้กับเราไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคุณไม่รู้หรอกว่าเขาจะมาทดสอบคุณตอนไหน แต่ทำอย่างไรให้คุณสามารถควบคุมอารมณ์ได้นะคะ เจนมีสองวิธีนะคะเพื่อนๆมาฝากเพื่อนๆกันวันนี้นะคะ วิธีแรกค่ะ เหมือนอย่างที่เรารู้ๆกันอยู่นะคะเพื่อนๆว่าแต่ละคนนิสัยแตกต่างกัน และเราก็ไม่สามารถไปเปลี่ยนใครได้ด้วย และตัวคุณก็ไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เขาพูดมา สิ่งที่เขาคุยกับเรา หรือข้อความที่เขาส่งมา มันใช่สิ่งที่เขาต้องการจริงๆหรือเปล่า เราไม่มีทางรู้นะคะ สิ่งเดียวที่เราสามารถกำหนดและทำได้เลย นั่นก็คือคุณจะต้องเลือกค่ะ คุณจะต้องเป็นผู้เลือกนะคะ คุณจะต้องมีศักยภาพในการเลือก เลือกที่จะไม่คิด เลือกที่จะไม่คาดหวังในตัวเขา เลือกที่จะไม่กำหนดว่าเขาจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้นะคะ ตรงนี้แหละค่ะ คุณเลือกได้ ทันทีที่คุณเลือกนะคะ เพื่อนๆ เมื่อคุณตัดสินใจเลือกนะคะ คุณก็จะเปลี่ยนความคิด ความคิดคุณในหัวจะเปลี่ยนไปนะคะ จะไม่กังวล จะไม่คิดแทนเขา จะไม่คาดหวังนะคะ ตรงนั้นมันเป็นเรื่องของเขานะคะ แล้วพอเราเลือกนะคะ เราก็ต้องสังเกตด้วยค่ะเพื่อนๆ สังเกตนะคะ สังเกตไม่ว่าจะเป็นข้อความนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบทสนทนา คือพูดง่ายๆว่าเหตุการณ์ล่าสุดนะคะ เหตุการณ์ล่าสุดในความสัมพันธ์ที่ ที่คุณและเขานะคะ ได้ได้ได้ปฏิสัมพันธ์กันนะคะ คือเหตุการณ์ล่าสุด คือตรงนี้ให้คุณนำเหตุการณ์ล่าสุดนะคะ มาวิเคราะห์ค่ะ มาวิเคราะห์ความสัมพันธ์ว่าคุณ ควรจะอยู่ตรงจุดไหน และคุณควรจะเดินต่ออย่างไรนะคะ สองวิธีค่ะ เลือก และสังเกตนะคะ คุณจะรู้ได้ว่า คุณจะอยู่ในความสัมพันธ์แบบไหน เพราะว่าความรักแบบนี้นะคะ สิ่งสำคัญที่สุดนะคะ คุณต้องรู้นะคะ ทิศทางของคุณนะคะ และรู้คนของคุณ สองส่วนนี้นะคะ ถ้าคุณนำมา เรียนรู้นะคะ และทำให้มันเป็นไปในทิศทางเดียวกัน คุณก็จะประสบความสำเร็จในความรักนะคะ แล้วคุณก็จะเป็นคนหนึ่งด้วยนะคะ ที่มีคุณภาพทางด้านอารมณ์นะคะ เพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ หากใครนะคะ อยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ให้ดีขึ้นไปจากเดิมนะคะ สามารถกดติดตามในช่องของเราได้นะคะ เราจะนำเรื่องราวดีๆนะคะ เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองนะคะ ในทุกๆด้านนะคะ โดยเฉพาะคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่อยากจะมีความรักครั้งใหม่นะคะ แล้วอยากจะเริ่มต้นชีวิตรักครั้งใหม่ คุณต้องเปลี่ยนที่โลกภายในก่อน เปลี่ยนที่ mindset ก่อนนะคะ แล้ววิธีการคุณค่อยไปเรียนรู้นะคะ วันนี้หากถ้าใครอยากจะรู้เพิ่มเติมก็สามารถติดต่อเจนเข้ามาได้นะคะ เรามีสื่อดีๆมานำเสนอเพื่อนๆกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ